ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเป็นพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะอย่างที่ไอ้บอกตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะว่าวันนี้สาวๆห้ามพลาดเลยนะคะเพราะวันนี้เรามีหนุ่มหล่อถึงสองคนค่ะมาเยี่ยมสตูดิโอข่องเรานะคะก็คือพี่รอนกับพี่แชมป์นั่นเองสวัสดีค
ค่ะ ค่ะ นี นะคะ
นี่สวัสดีคร
ครับสวัสดีคร่
ะ
ับ สัวัสดีคร
บสวัสดีครั
อ้าววันั
บ
บสวัสดีครับ
นี้พี่รอนกับพี่แชมป์นะคะมีโครงการดีๆมาฝากกันนั่นก็คือ
ค่ะ
Our King Our King Love เอ่อ
ครับ
Eternally นะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการทำเพื่อพ่อตลอดไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
อืม
แล้ว
ให้พูดถึงโครงการนี้สักหน่อยดีกว่า
อ่าให้
ค่ะ
ครับ
น้องรอนเลยดีกว่าครับ
ได้ได้ครับผมก็พูดถึงเรื่องวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นนะครับ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ มีพระชนมายุนะครับ ครบ แปดสิบห้า พรรษาในปีนี้
อืม
ครับ ก็
ค่ะ
อืมค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นโครงการดีๆที่จัดขึ้นครับ
ค่ะ
ที่
ครับ
ค่ะ
เราจะมีการ เขาเรียกว่ามีเพลงครับผมจัดทำขึ้นนะครับ แต่เรื่องเพลงนี้ผมต้องส่งให้กับพี่แชมป์ก่อนดีกว่าว่าเรื่องเพลงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ได้เลยครับ
ยังไงคะพี่แชมป์
อืมค่ะ
คือเพลงของเราเนี่ยก็คือทำมาพิเศษเลยครับ
ค่ะ
ครับ
สิบ บทเพลงในหนึ่งอัลบั้มพิเศษที่ชื่อว่า
ค่ะ
อืม
Love Eternally นะครับแต่ในตัวของคอนเสิร์ตเองเนี่ยจะมีด้วยกัน
ค่ะ
อืม
มากถึง ยี่สิบ กว่าศิลปินนะ
ถูก
อื
ครับซึ่งตอนนี้
ต้องครับ
ยี่สิบ
ม
ฮะยี่กว่า
ศิลปินเลย
ใช่ครับ
ยี่สิบ กว่า
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะ ซึ่งเรายังไม่อยากจะ
ครับ
confirm แต่ที่จะ confirm แน่นอนเลยเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ก็คือจะมีกลุ่มน้องๆ เอ เอฟ ซึ่งจะไปขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
เวทีด้วยนะครับในวันที่
ถูกต้องครับ
เก้า
ใช่
กุมภาครับผม
อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็
มีร้อนด้วย
ใช่ครับ ก็ ก็พูดถึงพูดถึงเพื่อนๆใน
ค่ะ
เอฟ แล้วกันนะครับ ก็อย่างผมในวันนี้เป็นตัวแทน
ค่ะอืม
อ่า แค่ตัวแทนเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
อ่า มีรอนครับ รอน เอฟ ห้า ครับ เอฟ สี่ จะมีพี่ปุยฝ้าย พี่มิวสิก
อืม
เอฟ หกจะเป็นพี่ซานิครับ
อืม
แล้วก็เอฟ
ค่ะ
แปด ครับ ต้น
อืมโอ้โหแต่ละคนนี่นะไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ ก็ก็คือ สุดยอดมากครับผม ก็อยากให้ อยากให้ทุกคนเนี่ยลอง ลองติดตามข่าวสารดูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ วันที่ อ่า เราจะมีการสิบห้า
สิบห้า
ครับจะมีงานแถ
ครับ
ค่ะ
ลงข่าวจัดขึ้นครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ค่ะ
ใช่ ก็คืออยากจะมาบอกต่อกันเป็นโครงการดีๆแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากศิลปินของ
ใช่ครับ
เอฟ นะครับ โอ้โห
ค่ะ
ยังมีนะศิลปินชั้นนำมากมายครับ พี่
ค่ะ
เยอะแยะ
แชมป์อย่างงี้
อ
อ้าวครับผื
นะคร
ื
ม
บ สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
ม
มีพี่ฮาทายังครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ค่ะ
มี
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมด้วย
ไทเทเนียม
นะฮะ
นะครับ
ด้วย
มีบอยนบนะครับ แล้วก็พี่ป๊
อ่า
ค่ะ
อตนะครับ ธนชัยอุชินมีสแตม
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งศิลปินที่ผมแล้วก็น้องรอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็มีการทำเพลงขึ้นมาทั้งหมด สิบ บทเพลงนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราบอกไว้เลยว่า สิบ บทเพลงนี้อาจจะไม่ใช่เพลงที่เราได้ยินเมื่อเวลาพูดถึงเพลงของพ่อนะครับ
อ่า
ค่ะ
แต่จะเป็นภาษาพื้นๆเลย
ครับ
เรา
ใช่
อืม
จะไม่ใช้ราชาศัพท์นะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
เป็นเหมือนเพลงรักที่บอกต่อฟังสบายๆนะครับ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วความรักของแต่ละคนที่มีต่อในหลวงของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไป สิบ มุมมองนะครับ
อืม
ครับ
ไทเทเนียมก็ทำเพลงไว้ ก็
อืม
ค่ะ
มีพี่ฟอร์ด มีพี่แมวนะครับพี่แมว
ครับ
อืม
ธีรศักดิ์ แล้วก็ยังจะมีสแตมนะฮะ มีบอยนบ นพพรชนิ ตัวผมเองเนี่ยแต่งเพลงไว้ให้กับเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับ ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ตัวผมก็ featuring อยู่ในเพลงนี้
ครับ
ชื่อว่า I Trust in You นะครับ
อืม
ใช่
ซึ่ง I Trust in You นี่ก็จะเป็นเพลงเอ่อภาษาไทยเนี่ยแหละแต่ตั้งชื่อไว้ว่า
อืม ค่ะ
I Trust in You แต่ถ้าเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับเราได้ระดับ
ครับ
Grammy Award
ระดับ Grammy Award
อ
นะฮะ
ครับ
ืม
Producer
คือเพลงเพลงหลักของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช่ฮะ Producer นะครับ
ผม
กับเพลงหลักที่ชื่อว่า Love Eternally
ครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อถ้าใครไม่รู้จัก Kipper Eldridge นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกัน เป็น
ค่ะ
ครับ
Producer ของ Gary Numan นะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึง Producer ของ Sting
ค่ะ
นะฮะเพิ่ง Sting ใครไม่รู้จัก Sting บ้างก็คงจะไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นครับ ก็ยังได้นักร้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
Paul Ewing นะครับก็สะสะสมประสบการณ์มาอยู่ในในวงการบันเทิงไทยเราเนี่ยนาน พอสมควรจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้
ค่ะ
go inter แล้ว Paul Ewing ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งนักร้องดีครับ
อืม
อืม
ที่จะมาอยู่ในเพลง Love Eternally ครั้งนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับผมน่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าอย่างบางคนอย่างที่พี่แชมป์บอกไป
ครับ
ภาษาในการที่พอเรานึกถึงในหลวงปั๊บเราจะนึกถึงเพลงที่เป็น
ใช่แล้ว ค่ะ
เหมือนราชาศัพท์หรือเพลง
เป็น
ราชาศัพท์
ที่มันจะค่อนข้างสื่อสารยากแต่ว่า
ราชาศัพท์นะคะ ค่ะ
อืม
อย่างในอัลบั้มนี้ครับเพลงทุกเพลงคือเป็นเพลงที่
ฟังง่าย
เป็นเพลงฟังง่ายแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความหมายที่ดีครับผม
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นอัลบั้มนี้นะคะคือรูปลักษณ์รูปแบบนี้ออกมาสวยงามเลยทีเดียว
ฮะ ใช่แต่
ใช่ครับ
นะคะ
ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าเราทำเพื่อคุณพ่อ
ครับ
เราทำเพื่อในหลวงของเรา
อืมค่ะ
ก็จะมีเรื่องราวของความพิเศษเกิดขึ้น อย่างเช่นก็จะมีเสื้อยืด
ถูกต้อง
นะครับซึ่งทาง Swarovski นั้นได้จัดทำขึ้นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะ
อืม
เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ไปร่วมงานนะครับ คือจริงๆไม่ใช่ใครได้ทุกคนนะครับสามารถที่จะร่วมงานนี้ได้นะครับ
ทุกคน ครับ
ค่ะ
โดยการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นซีดีหรือแม้จะเป็นตัวเสื้อเอง
ถูกต้อง เสื้อ
ค่ะ
รวมไปถึงคอนเสิร์ตที่พวกเราจะขึ้นในวันที่
ใช่ครับ
เก้า ครับ
ถูกต้องครับผมก็คืออย่างพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการเปิดตัวครับผมเป็นอัลบั้มตัวนี้แต่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ใช่
เพลงแรกก่อน
Love Eternally อ่า
นะครับถูกต้องครับแล้วก็ที่งานจะมีการขายครับสินค้าเป็นเสื้อยืดต่างๆที่
ค่ะ
ครับ
ที่ที่ได้บอกไปก็
ใช่
อืม
คือเรานะครับทำทำเพื่อพ่อ
ถวายนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับอยากจะบอกต่อคือวันที่เก้ากุมภานะลองติดตามดูว่าเรื่องเพลงแล้วเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเป็นมายังไงก็อยากจะให้ฝากเอาไว้
ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าการแสดงครั้งนี้ครับ บอกได้เลยว่า the perfect song
อื ม
ค่ะ
for the perfect king นะครับ
อืม
บทเพลงที่สมบูรณ์แบบสำหรับ
ค่ะ
พระมหากษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะคะจากเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อืม
คะตัวแทนประชาชนนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงจากข้างในเป็นออกมาเป็นภาษาง่ายๆนะคะพูดถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ว่างเดี๋ยวรบกวนให้พี่แชมป์แบบร้อง
ครับ
อ
ให้ฟังสัก
อ๋อ
่า
นิดนึงนะคะ
ผมแอบฟังมาแล้วเมื่อเช้าครับ
ค่ะ
<laughs> อ่า
<laughs> ค่ะ
ก็คือเพลงที่ผมแต่งนะครับ I Trust in You เป็น
ค่ะ
ครับ
พี่เบิร์ด พี่ฮาร์ทแล้วก็ตัวผมร้องด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ท่อนฮุกร้องอย่างนี้ครับ I trust in you I trust in you เพียงเรามีกันและกัน มีเธอและฉัน เราจะไปให้ถึงดวงดาว I trust in you I trust in you ชีวิตข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ไม่หวั่น 'cause I trust in you Yeah.
อ่า
นี่
<laughs>
สุดยอดครับ
เพราะมากเลยอะโห
นี่เขาเรียกว่าแค่น้ำจิ้มครับ
แค่
ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างนะน้ำ
ใช่แค่
นะฮะ
จิ้มนะ
ตัวอย่างครับ
เต็มรูปแบบวันที่ เก้า กับคอนเสิร์ตนะฮะที่พวกเราจะ
ครับ
ค่ะ
ไปขึ้นกันนะครับ
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตที่บอกได้เลยว่าไร้
ใช่
limit นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
หลายๆค่ายก็ได้มารวมตัวกันนะครับ
รวมตัวของศิลปินมาชั้นนำเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอืม
ซึ่งวันที่ เก้า นี้ก็คืออย่างที่พี่รอนบอกว่านักร้อง เอ เอฟ นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นขึ้นเวที หนึ่งในนั้นเป็นพี่รอนด้วย
ถูกต้องครับผมก็ก็ฝากไว้ครับแฟนคลับนะฮะยังไงครับแฟนคลับเนี่ยเขาตามเราอยู่
นะคะตรงนี้นี่คือมี อืมตอนนี้ช่วงนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้ผมกำลัง
ค่ะ
คืออ่าเราเพิ่งกำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
กำลังจัดเตรียมเรื่องเพลงกำลังดูอยู่ว่าเราจะทำโชว์มาเป็นรูปแบบไหน
อืม
เอาว่าเอาเป็นว่าคือเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์และติดตามกันดูดีกว่าว่ารูปแบบของโชว์ที่จะเกิดขึ้นในวันงานวันนั้นนะครับ
อืม
จะ
ค่ะ
สนุกสนานแค่ไหน แต่คือเราอาจจะมีแบบว่าเป็น featuring กับหลายๆศิลปินก็ได้อะไรเงี้ยคือ
ใช่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกำลังวางแผนกันอยู่ครับ
ค่ะ
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
อืม
เท่า
ค่ะ
ครับ
ที่ฟังนี่เชื่อแน่เลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ
แน่นอนครับ
ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง
ฮะ
อืม
ครับ
เพราะ
ค่ะ
นะคะ
บางครั้งเวลาเราพูดถึงคอนเสิร์ตเพื่อพ่อหรือเพื่อในหลวงของเราเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องราวของดนตรีแจ๊สไปนะฮะครั้งนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ดีกว่าครับปรากฏการณ์ใหม่ที่ได้มีนักร้องรุ่นใหญ่รุ่น
ค่ะ อืม
ครับ
เล็กมารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำเสนอดนตรีในรูปแบบใหม่เพื่อให้ในหลวงได้เพื่อเราเพื่อทำให้คุณพ่อเนี่ยแหละครับนะผมว่า
จะให้พอ
อืม
น่าเป็นอะไรที่อย่างที่น้องรอนบอกครับ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่เรา
อืม
ตัวศิลปินเองก็อาจจะคาดไม่ถึง
ใช่อ่ะใช่กำลังแบบคงจะทีมงานคงทำการบ้านกัน
ค่ะ
ใช่
อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าคงอยากทำโชว์ไว้ให้มัน
อา ค่ะ
ครับ
สนุกที่สุดนะครับ
อืม
อืมแต่จะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องติดตาม
ก็เรียกว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะก็เตรียมตัว
ครับ
อืม
ครับ
กันอย่างเต็มที่เลยเพื่อ
ค่ะ
ครับผม
งานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
นะคะอืม
ยังไงก็ต้องติดตามแล้วกันนะคะ อ่ะ สุดท้ายเดี๋ยวให้เอ่อ
ค่ะ
พี่รอนแล้วก็พี่แชมป์เนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงแล้วกันนะคะ สำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้
นะครับ รอนเลยครับ
ได้ครับผมก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับสำหรับคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตเพื่อพ่อตลอดไปนะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีๆที่
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากเราจะได้มาร่วมสนุกกันแล้วนะครับเรายังได้รำลึกถึงพ่อหลวงของคนไทยด้วยนะครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนครับผมให้ใครที่ติดตามอยู่นะครับลองลองดูข่าวสารว่าตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยมีความยิ่งใหญ่อย่างไรวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เชิญชวนครับพรุ่งนี้นะครับหรือว่าวันที่สิบห้านะครับเรามีงานแถลงข่าวจัดขึ้นนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับยังไงก็ถ้าเกิดใครว่างมีเวลาก็ลองมาร่วมทำบุญกันหน้างานแล้วก็มาบอกต่อส่งข่าวที่ดีอย่างนี้กันดีกว่าครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็
ก็
Life Variety เรานะคะ ก็มีของที่ระลึกด้วยนะคะ มอบให้พี่รอนกับพี่แชมป์นะคะค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
มากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเช่นกันนะคะ
<chuckles>
ที่นำ เอ่อ สิ่งดีๆนะคะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ได้ครับผม ครับแต่ว่านอกจากที่จะมีของให้เราแล้วใช่ไหมครับทาง
ค่ะ
เราก็ให้เหมือนกัน
เรามีของให้เหมือนกันด้วยอ่
นี่นะ
นะนะครับ
า
คะ โอ
นี่
ตรงนี้ครับผมเป็น
้
อยาก
ค่ะ
ของของของเล็กๆน้อยๆครับขออนุญาต
จะ นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณเลยนะ
มอบเอาไว้
ค่
นะครับ
ครับ
ะขอบคุณมากค่
นี่นะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ครับ
สวยมากเลย
คุณผู้ชมคะ Life Variety วันนี้นะคะก็อิ่มพิเศษกันไปเต็มเหนียวแล้วสาวๆทางบ้านนะคะคงจะนั่งยิ้มแก้มปิแล้วนะคะเหมือนไอ้กับพี่ติ๊ตอนนี้ที่แบบพูดอะไรกันจะไม่ถูกแล้วนะคะ
ค่ะ พูดอะไรไม่ออกเลยเนาะ นะ
คือตื่นเต้นมากนะคะอยู่ใกล้ศิลปินที่แบบระดับขนาดนี้เลยนะคะ
ค่ะ เป็น มัวแต่แอบดูเขาจากจอโทรทัศน์น่ะแล้วคิดว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอตัวจริงเขาอะแล้ววันนี้เจอ
ใช่ วันนี้ได้เจอแล้วไงอืม
อะโอ้โหแบบพูดไม่ออกอะ
นี่เขาเป็นตัวแทนของประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อ่ะเราเป็นตัวแทนของสาวๆดีไหมคะอืมนะเดี๋ยวเราจะแอบถ่ายรูปคู่
ดีเลยค่ะคุณไอ ซ์
ได้
มาฝากกันอืมนะ
ค่ะ
อันนี้ผมแอบฝากงานละครได้ไหมครับ
คะเดี๋ยวก็
ได้ค่ะได้เลย
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> ผมมาตรงนี้แล้วใช่ครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้แอบฝากแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ on air อยู่นะครับ
อืม
มีน้องใหม่และบริสุทธิ์ครับ ทุกเช้าวันเสาร์เก้าโมงครึ่งครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นซีรีส์คุณธรรมนะครับ ทางช่องสามก็ติดตามกันดูได้นะครับ ตอนช่วงเช้านะครับ ยังไม่หมดนะครับ วันอาทิตย์ครับ วันเสาร์ดูไปแล้ว วันอาทิตย์เปิดช่องห้าตอนเที่ยงครับผม
ค่ะ
อืม
ระเบิดเที่ยงแถวตรงครับ
อืม
Workpoint
ค่ะ
ใช่ เป็น
อืม
อืม
ซิทคอมที่เพิ่งปรับรูปแบบใหม่นะครับ ก็
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ใครที่ติดตามดูก็หรือดูอยู่แล้วก็บอกต่อแล้วก็ดูเราด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับ มีเรื่องสาวพระเพ็งครับ แล้วก็
อ่า
กำลังจะเปิดดาวเกี้ยวเดือน ลองติดตามกันดูทางช่องสามหมดเลยครับ
อืมค่ะ
เยี่ยมเลยนะฮะ
นะคะมีแฟนคลับติดตามกันเยอะแยะแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ฝาก
เลย
แอบ
นะ
แล้ว
ขออนุญาตฝาก
คะ
ค่ะแล้วสำหรับพี่แชมป์เองล่ะคะ
ค่ะ
เดือนหน้านะครับเดือนธันวานี้กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ชื่อว่าขยี้ตานะครับ
ค่ะ
อ่
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่ฟังวิทยุคลื่นอินเตอร์แล้วก็ก็
า
ค่ะ
ปรับมาที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด for Life and Music นะครับผมช่วงจันทร์ถึงศุกร์ครับสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ อืมติดตามด้วยแล้วกันนะคะไอ้ก็แอบเป็นแฟนรายการพี่แชมป์ด้วยนะ
อ่า
เปลี่ยนไปฟังประจำเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
อิ่มปากอิ่มคอกันพอสมควรแล้วล่ะนะคะเดี๋ยว Life Variety ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องลาไปก่อนแล้วพร้อมๆกับทั้งสองหนุ่มนะคะที่สาวๆประทับใจแล้วก็แอบปลื้มแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราขอไปเป็นตัวแทนสำหรับสาวๆก่อนละกันวันนี้
ครับ
Life Variety หมดเวลาแล้วค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ะ